สนับสนุนโดย เอเซียเฟอร์นิเจอร์
ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ใจดีที่อุปถัมภ์รายการอย่าลืมนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันครับรายการจะได้อยู่ได้ครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้เฮียชนินนะครับฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับกับ ข้อคิดดีๆหรือว่าเรื่องของวิธีการปฏิบัติตัวเรื่องของใครที่จะเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ฝากร้านอะไรอย่างเงี้ยครับเชิญครับเชิญครับ
ก็ดีครับก็สุดท้ายเนี่ยนะ จริงๆผมก็มีประสบการณ์พอสมควร ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย บอกว่าคำว่าจน คนเราไม่มีไม่มีคำว่าจนถ้าขยันหมั่นเพียร นะ ทีนี้ถ้ารวยมากๆมันก็ขึ้นอยู่บุญวาสนาถ้าเรารวยพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อนก็ถือว่ารวยแล้ว นะ แล้วก็ต้องมีศีลธรรม มีคุณธรรม มีความคิดที่สร้างสรรค์ อย่าไปความคิด แต่อิจฉาริษยา อย่างเพื่อนร่วมงานเนี่ย
เห็นเขาได้ดีกว่าไม่ได้
เราอยากรวยเนี่ยนะคนทุกคนเกิดมาเนี่ยอยากหล่ออยากรวยด้วยกันทุกคน
จริง
แต่ผมให้ ที่คนที่อยากรวยนะ ขอให้เดินตามคนรวย เราอย่าไปด่าคนรวยคนรวยคนนั้นต้องคนดีนะอย่าไปด่าเขา เราดูวิธีการทำงานของเขาพยายามสืบตามรอยเขาอะ ตามผู้ใหญ่มาไม่กัดโบราณเขาบอกว่าไม่ผิด อย่าแต่อย่าไปตามไอ้ที่โกงๆนะ
เอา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 ดีๆเอาดีๆ
<laughs> ตามคนที่ <laughs> ตามที่ผู้ใหญ่ที่เขารวยดีๆในเมืองไทยเยอะ
เอาอย่าเอาเอาเยี่ยงกาแต่เอาอย่าเอาอย่างกา นะ
เราเราอยากรวยเราก็ต้องตามคนรวย เราอยากจนเราก็ตามคนจนแล้วคุณเลือกเอาอยากจะรวยอะไรให้เลือกเอา นะ เราไม่ใช่ว่า แต่ไม่ใช่ว่าเราตามคนรวยจะรวยอย่างเขาก็ไม่ใช่ ก็ค่อยๆไป
บุญภาวาสนาส่งด้วย
บินพาวสันจังหวะมันได้มันก็ได้
ส่วนหนึ่งใช่
ถ้าจังหวะมันไม่ได้มันก็ไม่ได้แต่ไม่ได้ก็ไม่เดือดร้อนนะก็ไม่ได้ไม่ได้จนมาก
นะ นะนะครับงั้นท้ายนี้อยากจะให้เฮียชนินฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่รายการอยู่ทางบ้านฝากถึงร้านครับเชิญครับ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวน มาดูเฟอร์นิเจอร์ ที่ร้านเอเซียเฟอร์นิเจอร์มี มีมากมายพอสมควร ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในเขตลาดกระบัง
ครับ
ก็มีทุกอย่างให้เลือก
ครับ
ดีขนาดไหนก็มี
ครับจะเอาแบบไหนก็ได้
ถูกขนาดไหนก็มี
ครับ
เพราะว่า สินค้าดีขนาดไหนก็มี
ใช่เนี่ยผมถามนิดนึงและร้านเนี่ยร้านเอเซียเฟอร์นิเจอร์รับระบบเงินผ่อนด้วย
มีครับ
ยังไงฮะ
อีออนเฟิร์สช้อยสองบริษัท
อ่า อ่า เออก็ถ้ามีบัตรอีออนหรือมีบัตร
มีบัตร มีบัตร
First Choice เนี่ยมาหาเราได้เลย
มาผ่อนได้เลย ได้เลย
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ก็ ไอ้ที่สุดมีศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีไม่ศูนย์ก็มี
ก็มี ไม่ไม่ศูนย์ก็มี
นะครับศูนย์ก็มีไม่ศูนย์
อืมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียชนินมากครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ
ครับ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 
ครับ
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวดีๆของเอเซียเฟอร์นิเจอร์ยังไม่หมดนะครับ แต่วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว ต้องขอยกยอดไปต่อกันตอนหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตัวไม้ยางเนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ทำง่าย
อือฮึ
ลักษณะเบา
ครับ
เบากว่าพวกไม้มะค่าไม้ประดู่พวกเนี้ย
อือฮึ
ไม้ยางพารา
อือฮึ
สามารถต่อขัดสีได้แล้วก็พ่นสีได้ง่ายกว่า
อือ อือฮึ